ชวแพบสวัสดีสวีดัตน้องนิวโอ้โหวันนี้ยามเย็น บอกเลยว่าวันนี้ลูกค้าเข้าเยอะมากๆนะ คุณอานี่แปดสิบสองอีกแล้วมาดูรถกับเรา
สวัสดีครับ
สวัสดีน้องนิวด้วย เอฟ ซี เราเนี่ยบอกเลยว่านะครับแต่รุ่นนี้คือรุ่นใหญ่ทั้งนั้นเลยนะฮะเรามีนี่นะครับเพื่อนๆนะรถจักรพรรดินะนิสสันเพรสเดนต์ ฟอร์ดโฟกัสหกหมื่นโลซันรูฟซิตี้ปีสิบเอ็ดซิตี้ ปีสิบสี่นะฮะบอกเลยว่ามีเข้าอย่างถล่มทลายเอาคันนี้ก่อนน้องนิวสถานที่ตั้งไหนครับ
อยู่ถนนเลียบทางด่วนเรือสวนกุหลาบ สี่จุดสองกิโลเมตรที่สองร้อยหกสิบไม่ไกลไม่ไกลพระรามสองขึ้นรถไฟได้
วันนี้นะเพื่อนๆนะมีรถกระบะทำมาหากินนะครับสีแดงแรงฤทธิ์นะฮะวันนี้เรามีเป็น Isuzu นะครับ Dmax สี่ประตูนะครับมาพร้อมกับล้อเนี่ยนะครับตัวนอกสวยๆเลยนะครับคันนี้เป็น สองจุดห้า นะครับ นี่ฮะดีเซลสวยๆเลยแม่คันนี้เป็น power นะแล้วเป็นกระจกไฟฟ้าด้วยนะครับตัวนี้เป็น เอส แอล เอ็กซ์ นะไม่ใช่ เอส เอ็กซ์ นะฮะกระจก เอส เอ็กซ์ จะเป็นมือหมุนธรรมดา สีสันเนี่ยสวยงามนะครับสีแดงแรงฤทธิ์บอกเลยว่าคันนี้แสนกว่าบาทเพื่อนๆต้องเตรียมสตางค์เลยนะฮะอ่ะเปิดดูแม็กไลเนอร์สักนิดนึง ท้ายเทยสวยนะนี่ครับแม็กไลเนอร์ก็ยังดูดีอยู่ ไม่ได้ขนอะไรแบบสมบุกสมบันนะครับถือว่าก็ยังใช้งานได้แสนกว่าบาทปีศูนย์แปดอ่ะเพื่อนๆเนี่ยครับ สีนี่หาริ้วรอยไม่เจอเลยนะครับดูล้อแม็กซะก่อน เอาไปใช้กันเพื่อนๆแสนกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ บอกเลยว่าสุดคุ้มเลยนะฮะอ๋อนี่คุณอาเราครับมาดูรถนะฮะ แม่น่ารักมากๆนะ
เจใช่ไหมพี่ไม่ใช่
ไม่ใช่ฮะ <laughs> อ่ะโอเคนะครับ เนี่ยฮะอย่างที่บอกเพื่อนแม่สวยจริงๆครับมาดูภายในกัน นะฮะล้อมงล้อแม็กนี่สวยจริงๆนะครับ แผงประตูนะครับก็เดิมๆสะอาดสะอ้านกระจกไฟฟ้าด้วยนะครับแล้วก็เบาะไม่มีขาดนะครับแต่ละตัวด้วยก็ถือว่าเรียบร้อยนะครับพวงมาลงพวงมาลัยนี่สวยเลยนะครับขอฟังเสียงเครื่องสักนิดนึง รถติดชึ่งนะครับเรือนไมล์เท่าไหร่ฮะ ประมาณแสนเศษๆนะฮะเพื่อนๆนะครับวิ่งไม่เยอะด้วยนะครับสวยๆเลยไปดูฝั่งนู้นกัน แผงประตูสวยสะอาดนะครับกระจกไฟฟ้านะครับใช้งานได้นะครับทุกบานปกติเลย ซอกมุมเดิมนะครับอันนี้สีเดิมนะเครื่องเดิมทุกอย่างเดิมๆหมดเลยนะฮะคันนี้ไม่ได้เปลี่ยนสีเปลี่ยนเครื่องแต่อย่างใดนะ นะครับนี่ฮะแอร์เออใช้งานได้เพื่อนๆปกติเลยนะฮะคอนโซลสวย นะครับ front ก็ใช้ได้นะ หัวเกียร์นะครับแล้วก็ช่องเก็บของ เบาะก็ไม่มีขาดนะนะครับ โอเคนะเนี่ยแสนกว่าบาทสี่ประตูเพื่อนๆได้ปีด้วยแล้วก็ได้ล้อแม็กด้วยนะฮะนะครับสวยจริงๆนะครับกระจกไฟฟ้าใช้ได้หมดนะครับเบาะหลังก็โอเคนะครับ มีเชือกดึงด้วยขอดึงดูนิดนึงได้ไหมว่ามันยังไงกันอ่ะดึงดูให้พี่ดูนิดนึง
ก็เป็นที่เก็บของเก็บยางอะไหล่พวกอ๋อไม่ใช่ยางอะไหล่อะพี่ไม่แรงไม่แรง
ทั่วไปเล็กๆน้อยๆโอเคมาห้องเครื่องกัน คันนี้แสนกว่าบาทอะเพื่อนๆโอ้โห ดูสีเลยครับ อะไรจะเงางามงบเงียบขนาดนี้นะฮะ คานหน้าเดิมนะแผ่นเพจนะครับเดิมหมดเลยหัวนงหัวน็อตก็เดิมหม้อน้ำมีเนียมนะครับ สวยงามนะครับนี่ฮะ ดูเครื่องซะก่อนแม่ยังแหลมเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูซิว่ามีฟันไหม โอ้โหเพื่อนๆนะครับฟันก็ไม่มีนะอ่ะโอเคเปิดฝากระโปรงดูสติ๊กเกอร์นี่หน่อย มามา สักหนึ่งรอบดีกว่านะครับก็ถือว่าเรียบร้อยมากๆเพื่อนๆ แสนกว่าบาทนะครับอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะ Isuzu นะครับ D-Max สี่ประตูปี สองพันแปด นะฮะเกียร์ธรรมดานะครับนะครับสี่ประตู สองจุดห้า นะครับ สวยๆเลยมาพร้อมกับล้อแม็กนะฮะตัวนอกด้วยญี่ปุ่นนะครับ สวยจริงๆครับคันนี้นะครับ เอาไปเลยเพื่อนๆหนึ่งแสนนะ หกหมื่น ห้าพันบาทพอโอ้โหตายแล้วออกรถหนึ่งพันนะ ดูเลยครับ นะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะจ๊ะชื่อช่อง PP Auto Car Two Channel นะครับในช่อง YouTube เป็นกำลังใจพวกเรานะจ๊ะเราจะได้ผลิตรถสวยๆดีๆถูกมาฝากกันนะครับอย่าลืมนะครับสี่ประตูผมมีรีโวนะ แล้วก็มี Prerunner นะฮะแล้วก็มีไทเกอร์นะครับเป็นออโต้หมดเลยนะออโต้ดีเซลนะครับแล้วก็มีพวกอย่างเอ่อ โฟร์รันเนอร์อุ้ยหลายคันเลยเพื่อนๆนะฮะจำไม่ได้เหมือนกันนะฮะก็ไปติดตามในช่องในเพจเราได้นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะกดติดตามด้วยนะเป็นกำลังใจพวกเราขอบคุณครับสวัสดีครับ